ค่ะพบกับเลมอนแล้วก็แพนด้า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์เอง
แพนด้า เต้นให้ดูหน่อย เต้นเต้นเต้น เต้นหน่อย
อันไหนมีปะล่ะ
ใช่ มันอัปเดตใหม่ เต้นอ้าเย่อะใครมาบัง เดินเดินเดิน
แล้วก็จำ ไม่ได้
เดิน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 
ไปเล่นแก้วน้ำชากัน
วันนี้ก็ แก้วน้ำชานะ พี่จะไปเล่นสีม่วง แต่พี่ชอบสีชมพู
มันคุยกันได้ด้วยไหมเหรอ
คุยได้ พี่เบนซ์โหลดมาเลย นี
สีม่วงเป็นอะไรอ่ะ
่
สีหนูจำได้สีน้ำแข็งคือเลดี้โก
เดี๋ยวบ่ายสามมาแล้ว3:30พี่ไปแล้ว
ไปซ้อมมันนะ
บางบาน
ไปทำอะไรอ่ะ
ไปซื้อของตุ๊จีน
ไปเล่นช้างอะนะ พี่เอาช้างอันที่เห็นนะ แพนด้าไปไหน
ยามว่างก็ นั่งแต่งตัวสักแป๊บนึงก่อน
นี่
ไปมีค่ะไปหนึ่ง
ว่าไงคะ
ไปบางบานนี้ค่ะ
ค่ะไปค่ะ
หนูต้องสวยก่อนไม่ได้เลยไปหายาย เพราะยายหนูสวย
โอ้ยอยาก ของอะไรวะอยากได้สัก
หนูใช้ของไดโนเสาร์
ของไดโนเสาร์บ้าบอ
ไดโนเสาร์
อ่ะ จริงๆป้าหนึ่งของไดโนเสาร์
เล่นสีชมพูมั่งดีกว่า
มันเป็นแป้งหน้าเงาหน้าวิ้ง
กันเหงื่อได้ไหม
ไม่ได้ค่ะไม่มีแป้งถ้าไม่มีแป้งไหนกันเหงื่อได้แล้วค่ะป้าหนึ่งค่ะ
พี่เบน